วัดถ้ำโสดา มีศาลาวัดอยู่ภายใต้หน้าผาหิน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศากยมณีโคดม ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้มาสักการะ ส่วนน้ำตกถ้ำโสดา นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ ปริมาณน้ำตกมีเยอะในช่วงหน้าฝน พื้นที่โดยรอบวัดใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติที่สวยงาม นักท่องเที่ยวควรสำรวมกาย วาจา ใจ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนพระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรม ที่มาของชื่อถ้ำโสดา ตามตำนานเล่าต่อกันมาว่ามีสองสามีภรรยา วันสองคนจะออกไปหาอาหารบริเวณภูเขียว ระหว่างทางผ่านป่าเจอถ้ำแห่งนี้จึงใช้เป็นสถานที่พักชั่วคราว บางทีก็พักค้างแรมที่ถ้ำแห่งนี้บ่อยๆ ต่อมาพ.ศ. 2540 เริ่มมีการปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยหลวงปู่การ ประภาโล พระกิจสูที่จำพรรษาอยู่สำนักสงฆ์น้ำตกถ้ำโสดา เป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างวัดและดูแลน้ำตกโสดา สำหรับใครที่อยากไปทำบุญไหว้พระท่ามกลางสถานที่ที่เป็นธรรมชาติสวยงาม ล้อมไปด้วยป่าเขา มีน้ำตกสวยๆให้ชมและลงเล่นน้ำได้ ต้องลองมาสัมผัสที่นี่เลยค่ะ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาจุด00 น. แต่ช่วงเวลาที่แนะนำคือช่วงหน้าฝน การเดินทางไปตามเส้นสายหลักร้อยเอ็ด อำเภอโพนทอง อำเภอหนองพอก ระยะทาง 52 กิโลเมตร จากตัวเมืองร้อยเอ็ดตามทางหลวงหมายเลข 2044 และ 2136 ค่ะ
ฉันอยากให้ทุกๆคนสวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ และล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ